กราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่จิดาภาและก็คุณพี่เปิ้ลนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ท่านได้ให้คะแนนเป็นค่าอาหารช้างอาหารควาญเราสู้เก่งแล้วก็ อดทนนะครับ ผม สู้เพื่อครอบครัวของเราเลยนะครับข้าวหมื่นนี้ ก็คือเป็นอีกบุคคลหนึ่งนะครับ ในครอบครัวของเรา เขาไม่ใช่สัตว์นะครับ ผมเขาคือบุคคลหนึ่งในครอบครัวเราเลยนะครับ ผม ต้มยำ
ลงทะเลนะคะ
ต้มยำทะเลครับผม
ต้มยำกุ้ง ต้มยำปลาหมึกนะคะ วันนี้นะคะ
แล้วก็อันนี้
ลวกจิ้มนะคะ
ลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ เอานี่ผักของชอบ
ของชอบควนโต้งนะคะผักนะคะ <laughs>
ครับของชอบเลย เอาแบบลูกทุ่งเลยครับผมแบบลูกทุ่งเลยนะครับ
มานะคะ แม่ๆทุกท่านนะคะมาทานข้าวด้วยกันนะคะแม่ๆ
มาครับแม่ๆครับมาครับ มาครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้เราก็มาดึกหน่อยนะครับ ผมวันนี้ก็จะมีรางวัลนะครับ ผมรางวัลปลอบใจสำหรับข้าวหมื่นนะครับ ผมก็ก่อนอื่นเลยต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่จิดาภาและก็คุณพี่เปิ้ลนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ท่านได้ให้คะแนน เป็นค่า อาหารช้างอาหารควาญนะครับ สำหรับวันนี้เรามีมารอบดึกนะครับเราก็จะให้ข้าวหมื่นทานรอบดึกเลยนะครับ ก็ขอให้ท่านทั้งสองนะครับ แล้วก็แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ จงพบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับก็ขอให้ดวงเฮงดวงดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมวันนี้เราก็มีอะไรบ้างนะครับ ผมมีนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ ผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีแตงไทยกับกล้วยนะครับ ผม ครับเดี๋ยวเราไปดูข้าวหมื่นก่อนนะครับ ผมมาครับ นี่นะครับ ข้าวหมื่นก็กำลังกินหญ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ยก โต๊ะผลไม้ที่เราจัดเอามาไว้ให้ข้าวหมื่นได้ทานนะครับ
ให้เอาคำหมื่นไปนู้นดีกว่า
ขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ผม เอาเร็วมาหมุนมาพี่ถอยหมุนมาเร็ว หมุนมานี่มาแตงกวาเร็วกินแตงไทยเร็วกินกล้วยเร็วมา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  มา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 นะครับ อย่างอร่อยเลยนะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมก็ ขอบคุณมากๆขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ท่านได้เมตตาคำหมื่นนะครับ เราอาจจะมาใน
ตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนนะครับผมเพราะว่า
เหมือนกลางคืน
กลางวันเราอาจจะ หาซื้อผลไม้ไม่ได้นะครับ วันนี้ก็มาให้กิน ก่อนนอนเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เมนูของคน ของควานก็จะมี เมนูทะเลนะครับ ผมเมนูทะเลเหมือนเดิมนะครับ เป็นปลาหมึก เป็นกุ้งนะครับ ผม โอ้อร่อยไหมครับเหมือน ก็ แม่ FC ให้เป็น รางวัลปลอบใจคำหมื่นนะครับ ผมที่ ตากฟ้าตากฝนนะครับ ที่สู้กับการกับงานอย่างขยันขันแข็งเลยนะครับ แล้วก็เป็นรางวัลคนเก่งนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ผม เอาดูเฉยๆเลย จะไหวไหมนี่คำหมื่น จะทานไหวไหมนี่ ดูสายตาในการกินนะครับผม หลับตาในการกินนะครับ ดูหน้าชัดๆเลยนะครับผม คืนนี้สวยมากๆเลยครับผมดูกับแสงไฟนี่สวยมากๆเลยนะครับ หน้าแบบจำม่ำเลยทีเดียวนะครับ อร่อยไหมข้าวหมื่น เอาอะไรกินก่อน แตงไทยบ่ ชอบแตงไทยครับผม กินหมดนี้ก็คงจะอิ่มเลยละครับคืนนี้ กล้วยน่าจะอยู่ที่ประมาณ30หวีนะครับผม กล้วย30หวีนะครับน่าจะถึงอยู่นะครับ กล้วยก็หวีละ20คะแนนนะครับแถวนี้นะครับ25บ้าง30บ้างนะครับ ก็แพงครับผมกล้วยปีนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ก็ถือว่ากล้วยแพงอยู่นะครับผม หลักตรงนี้ก็เป็นหลักเราผูกให้ ยืนรอทานผลไม้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรา ก็จะได้ย้ายไปอีกหลักหนึ่งนะครับผม นะครับก็เป็นที่พักของเรานะครับผม วันนี้ก็พักอยู่กระท่อมนะครับผมพักอยู่กระท่อม อร่อยไหมข้าวหมื่นเอาเต็มที่ไปเลยหนู นะครับ อยู่กลางป่าอยู่ที่ไหนก็ แม่แม่ FC ก็ตามให้กำลังใจนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับผม โอ้ ยังเหลือเยอะนะครับนี่ ช้าซะแล้ว เริ่มช้าแล้วบอกข้าวหมื่น เริ่มช้าซะแล้วนะครับ กล้วยสุกๆหวานๆเลยครับผม เห็นแบบนี้ก็นึกถึงบัวตองนะครับผม คิดถึงบัวตองมากๆเลยถ้ามีแบบนี้คงจะแย่ง พี่กินนะครับผมขมื่นก็คงจะกินไม่ทันบัวตองนะครับ คิดถึงบัวตองมากเลยนะครับถ้ามีของอร่อยๆให้กินแล้วคิดถึงนะครับเขาก็มีกัน2เชือกนะครับผมครอบครัวเรานะครับมีขมื่นและก็บัวตอง เรามีอะไรเราก็คิดถึงนะครับ หลับตาแล้วบ่ขมื่น ช้าแล้วบ่ ฮะ ช้าแล้วบ่ ขอบพระคุณอีกครั้งครับผมขอบพระคุณคุณแม่จิดาภาแล้วก็คุณพี่เปิ้ลสิทธิพรนะครับขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่รักและก็เมตตา คำหมื่นนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับ คำหมื่นกินอิ่มแล้วต่อไปก็ ควานนะครับผมควานกำลังทำกับข้าวอยู่ นะครับผมแม่ครัวของเราก็กำลังทำกับข้าวอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็ไปชม ว่าวันนี้ แม่ครัวของเราได้อะไรทานนะครับผมเดี๋ยวเรารอให้คำหมื่นกินอิ่มก่อนนะครับแล้วเราก็จะได้ พาคำหมื่นไปเข้าหลักแล้วก็มาทานข้าว นะครับมาทานข้าวพร้อมๆกันกับแม่แม่ FC ครับผม โอ้โห กล้วยสุกๆหวานๆเลยน่าอร่อยครับผม ฝนไม่ตกครับผมคืนนี้ดวงดาวเต็มท้องฟ้าครับผม ทานก่อนนอนนะครับผม นี่รางวัลคนเก่งของเรานะครับผม คนเก่งของเราสู้เก่งแล้วก็ อดทนนะครับผม สู้เพื่อครอบครัวของเราเลยนะครับข้าหมื่นนี้ ก็คือเป็นอีกบุคคลหนึ่งนะครับในครอบครัวของเรา เขาไม่ใช่สัตว์นะครับผมเขาคือบุคคลหนึ่งในครอบครัวเราเลยนะครับผม เป็นสิ่งที่ครอบครัวเรานับถือนะครับก็คือสัตว์ใหญ่นะครับผม สัตว์ เคารพและก็ศรัทธามากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณบารมีคำหมื่นด้วยนะครับที่ทำให้ครอบครัวเราได้มีวันนี้นะครับผม โอ้ยังไม่หมดเลยนี่นะครับ ยังเหลือเยอะ ไงพี่พงษ์จูเอาชิมไหมนี่ ชิมไหมแตงไทยทำของหวานไหมนี่ แตงไทยหอมๆ
หมดแล้วหมดแล้ว
เหลืออยู่หวีหนึ่งนี่มาเอาอันนี้หวีสวยๆไว้กินหน่อย อร่อยอร่อย
ตัวไหน
นั่นแหละเออนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ เออหวีสวยๆเอาไว้กินหน่อยเพราะว่าเหนื่อยๆนะครับผมแบ่งคำหมื่นไปแล้วหวีหนึ่งครับผม แบ่งคำหมื่นกินแล้วเอาไว้กินตอนเช้า จะได้สมอง ปลอดโปร่งแล้วก็จะได้ไม่หลงไม่ลืม ครับหมดนี้แล้วเราก็จะไป พาข้าวหมื่นเข้าหลักแล้วก็ไปทานข้าวกันนะครับผม มาครับแม่ๆครับผมทานข้าวด้วยกันนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่จิดาภาและก็คุณพี่เปิ้ลนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้ช้างอิ่มแล้วเข้าหลักเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาเป็นควานนะครับผมนี่ครับ
ต้มยำนะคะแม่
ต้มยำ
ลงทะเลนะคะ
ทะเลครับผม
ต้มยำกุ้งต้มยำปลาหมึกนะคะ วันนี้นะคะ
แล้วก็อันนี้
ลวกจิ้มนะคะ
ลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ เอานี่ผักของชอบ
ของชอบควนโต้งนะคะผักนะคะ <laughs>
ครับของชอบเลย เอาแบบลูกทุ่งเลยครับผมแบบลูกทุ่งเลยนะครับ
มานะคะแม่ๆทุกท่านนะคะมาทานข้าวด้วยกันนะคะแม่ๆก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่เปิ้ลแล้วก็
มาครับแม่ๆครับมาครับ มาครับ
ค
คุณแม่จิดาภานะครับ
ุณแม่จิดาภานะคะ ที่ได้ทำให้ควานช้างของเราได้อิ่มท้องได้ทานอาหารทะเลนะคะ วันนี้นะคะ
นานๆครับ
นานๆทีเราจะได้ทานแบบนี้นะคะ เอาคนต้องกินผักหน่อยของโปรดไงผัก
นี่คือ
อาหารโปรดเลยนะคะแม่ๆต้มยำนะคะแม่ๆควานโต้งบอกว่า
อาหารนี้ อาหารโปรดเลยครับผมก็คือ มัน มีความหวังมีไม่ได้ว่านะมีความฝังใจตั้งแต่ตอน
เด็กๆ
เด็กๆนะครับคืออยากกินมากต้มยำ ปลาหมึก อยากกินมากแต่ว่า ด้วยเมื่อก่อนปลาหมึกแพงนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยได้กินเลยแหละครับผมนานๆปีสองปีถึงจะได้กินแบบนี้ กินแล้วดีใจมากคุณแม่ซื้อให้กินนะครับว่าราคาแพงนะครับ
แต่ก่อนนะคะพ่อแม่เราทำงานก่อสร้างนะคะแม่ๆ
ครับใช่ครับ
ไม่มีคะแนนที่จะซื้อให้กินนะคะแม่ๆ ควานโต้งก็เป็นคนที่ชอบทานต้มยำด้วยเนาะ ก็ได้ทานอร่อยมากเลยนะคะวันนี้นะคะ
ครับของชอบเลยครับผม ในวันนี้ก็คิดถึงคนที่อยู่บ้านครับ ถึงพ่อคิดถึงแม่
คิดถึงพ่อคิดถึงแม่นะคะแม่ๆคิดถึงคนอยู่บ้านนะคะอยากให้ท่านได้ทานด้วยเหมือนกันนะคะ
ว่า เป็นอาหารที่ครอบครัวเราแบบนานๆที่จะได้กินบอกเลยว่านานมากที่จะได้กินแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนนะครับ
เมื่อก่อนนะคะแต่ตอนนี้ก็พอได้ทาน
ครับ พอได้ทานครับ
นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งเนาะขนาดเราอยู่กลางทุ่งนาก็มีอาหารทะเล
ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแม่ๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวคำเหมินเสมอมานะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคะแนนด้วยนะคะที่มอบให้กับครอบครัวคำเหมินวันนี้นะคะอิ่มทั้งช้างอิ่มทั้งควานนะคะวันนี้ อุ้ยมีไก่ทอดด้วย
เหนื่อยๆมาทั้งวันมาทานแบบนี้
อร่อยนะคะ
อร่อยมากเลยครับผม คิดถึงน้องไฟบานเนาะ
พี่ ควานโต้งบอกคิดถึงน้องแพรวานะคะเดี๋ยวกลับบ้านไปก็จะได้ทานพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะพี่ควานบุญชูเงียบเลย
เอาสักคำอวยพรหน่อยเนาะ
แสบบอพี่ควานบุญชู
เอาสักคำอวยพรในเพียงพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวจำก่อนจำ
เอามาสักคำอวยพ้รในเพียง
โอ เนาะให้พี่ควานบุญชูอวยพรให้
เอาผู้รักผู้ใหญ่นะครับผม
พี่เปิ้ลแล้วก็คุณแม่จิดาภานะคะ
เอาขอบคุณทุกคนเลยก็ได้เพราะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมายครับที่อาหาร เป็นอาหารแรงนี่ครับสำหรับควานช้างของเฮาครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองอย่าเจ็บอย่าอันอย่าเจ็บอย่าจนให้ลำลำรวยๆเงินทองให้เงินแสนเข้าบ้านให้เงินล้านเข้าเฮียนให้ดวงเฮงตลอดปีให้ดวงดีตลอดไป โชคหมานลำรวยลำรวยเด้อผู้เพิ่นรวยแล้วก็รวยอีกยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากมายครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับอาหารเย็นนี้นะคะ
เอาแล้วครับ
ดูอร่อยไม่อร่อยดูแม่ควานของเรานะคะแม่แม่
เอาแล้ว ตอนนี้กิน
<laughs> ดูนะคะอู้เสียบหลายนะคะแม่แม่ดีใจนะคะอยากให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านได้มีโอกาสมาได้ทานกับเรานะคะเป็นอะไรควานโต้งวันละ100 โลกนะคะแม่แม่ สำหรับควานโต้งนะคะวันนี้น้องไพเองก็ได้พาไปหาคุณหมอมานะคะไม่สบาย
ยำลิ้น บัว น้ำพริกยังบ่
เริ่มมีอาการไอนะคะน้องไพเองก็ได้พาไปหาคุณหมอมาแล้ว
แม่ทำเปลี่ยนไม่เที่ยวเปลี่ยน
เป็นน้ำข้าวเขียวเป็นไอ้
หมดประมาณ600 คะแนนนะคะแม่แม่พาไปฉีดยา
แข็งๆ
คืออย่าง
มา1 เข็มนะคะกลัวไม่สบายถ้าเกิดว่าควานโต้งไม่สบายปุ๊บไม่มีใครดูแล ช้างแล้วก็รถไม่มีช้างนะพอมีคนดูแลนะคะแม่แม่แต่ว่ารถไม่มีใครขับเป็นนะคะพี่ควานบุญชูขับไหม
ทำไม่เป็น
ขับไม่เป็นนะคะ
เขียนเอาเขียนเอา
ไปโดนเข็มมาแล้วเข็มหนึ่งครับผมวันนี้
วันนี้นะคะโดนฉีดมาแล้วเข็มหนึ่งนะคะแม่แม่น้องไพบังคับนะคะไม่อยากจะไปหาหมอนะคะ คำยังไงพี่ซิซูคำยังไง
มาครับมาอร่อยมากเลยครับผม
อร่อยมากๆเลยนะคะแม่แม่มาทานด้วยกันนะคะแม่แม่
มาน้องไผ่มา ทานด้วยกัน เอา คำนี้เพื่อพ่อแม่ครับผม
โอ้เสียบหลายนะคะแม่แม่อุ้ยลูกคนต้องกินผักเป็นด้วยนะคะแม่แม่แตงกวานะคะ
มันเป็นแค่แตงกวาครับ สำหรับอาหารวันนี้นะครับทั้งคนทั้งช้างเลยต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากมายครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ